เปิดใจครูเงาะกับปมในวัยเด็กคิดว่าครั้งหนึ่งพ่อไม่รักจนทำให้กลายเป็นคนกลัวการถูกปฏิเสธ วันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 21:46 น.เปิดใจครูเงาะรสสุคนธ์กับปมในวัยเด็กคบแฟน 10 ปีแต่ไม่คิดแต่งงานมีลูก เปิดใจครูเงาะรสสุคนธ์ครูสอนการแสดงและ acting coach ระดับประเทศที่วันนี้ จะมาย้อนเล่นปมวัยเด็กคิดว่าครั้งหนึ่งพ่อไม่รักจนทำให้กลายเป็นคนกลัวการถูกปฏิเสธ ดึงดูดอดีตความรักพังจนต้องพึ่งสายมูแต่วันนี้ชีวิตครูเงาะแฮปปี้มาก เพราะเจรักแท้ที่เกื้อหนุนจากสายธรรม แถมเจ้าตัวเตรียมวางแผนเกษียณจริงใหม่ทั้งหมดนี้ในรายการคุยแซ่บShowทางช่องวัน 31ที่มีเบนซ์พรชิตาและดีเจพุทธพุทธิชัยเป็นพิธีกรดำเนินรายการ บางกลุ่มจะดราม่าไลฟ์โค้ชส่วนใหญ่เจอเรื่องอะไร ครูเงาะครูว่าเขายังไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าไลฟ์โค้ชคืออะไรครูเข้าใจเขานะตอนแรกครูไปเรียน acting ที่อเมริกาแล้ว ไปเจอเพื่อนที่เป็นครูสอนการแสดงด้วยกันเป็นไลฟ์โค้ชคือเราคิดว่าทำไมเราต้องให้คนอื่นมาโค้ชชีวิตเราด้วยมันไม่ใช่ตอนนั้น ครูไม่อินเลยครูเข้าใจว่าไลฟ์โค้ชคือคนที่มาสอน เราบอกเราว่าใช้ชีวิตอะไรยังไงแต่ไลฟ์โค้ชจริงๆ ถ้าเราไป สอบแล้วได้ประกาศนียบัตรหนึ่งห้ามสอนด้วยนะไลฟ์โค้ชไลฟ์โค้ชมีหน้าที่ตั้งคำถามอย่างเดียวใครที่ไปสอบเป็นไลฟ์โค้ชแล้วสอนคือตกหมดเลยนะ ดังนั้นใครที่เห็นเขาออกมาสอนมาแชร์ ประอันนั้นเขาอาจจะเป็นหมวดวิทยากรหมวดสร้างแรงบันดาลใจนักพูดหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องแยกตรงนี้ก่อนที่นี่ครู ตั้งแต่เด็กเวลาเห็นคนผ่านไปผ่านมาเราจะตั้งคำถามว่าชีวิตเขาเป็นอะไร เดินผ่านเราแล้วหลังจากนี้เขาจะไปเจออะไรมันเลยทำให้ครูรักษาการแสดงอยากเข้าใจมนุษย์พอถึงจุดหนึ่งไปศึกษาจิตวิทยาเพื่อที่จะเข้าใจกลับไปที่คอมเมนต์เขาแค่ไม่รู้ถ้าเป็นเมื่อก่อนครูใจร้อนพิมพ์ด่ากลับเลยแต่พอมาวันนี้ที่เราทำงานกับตัวเองมาพอสมควรเราก็จะดูหนึ่งเขาไม่รู้เขาพูดแบบนี้หนึ่งมาจากความกลัวเพราะเคยได้ยินข่าวไอ และโค้ชที่ไม่ดีจนทำให้เขาคิดว่าจะมาหลอกฉันหรือเปล่าจะชวนฉันลงทุนอะไรหรือเปล่าเขาก็พูดบนความกลัว ที่บอกว่าชอบสังเกตคนแล้วตัวครูเงาะเองในช่วงวัยเด็กมีปมอะไรไหม ครูเงาะการเติบโตมากับความรู้สึกว่าครอบครัวอบอุ่นไม่เคยคิดว่าตัวเองมีปมเลยคุณพ่อเสียคุณพ่อก็ไม่ได้ไปมีชู้อะไรเราไม่ได้รู้สึกว่า เราบ้านแตกแค่พ่อเสียแล้วแม่ก็เลี้ยงมาด้วยความรักอย่างดีก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองมีปมและเป็นคนมั่นในตัวเองมาตั้งแต่เด็กจนวันหนึ่งครูสอนนักแสดงแล้วเห็นนักแสดงของครูคนหนึ่งดังด้วยมันมีความกลัวคือตอนอยู่ในห้องเวิร์กช็อปมันเก่งแต่พอมันไปแสดงออกกองมันมีความกลัวอะไรก็ไม่รู้เราเลยอยากรู้ว่าความกลัวนี้มันเกิดจากอะไรก็เลยไปเรียนจิตวิทยาเกี่ยวกับเรื่องสะกดจิตบำบัดเรียนเพื่อตา ชงใจจะช่วยนักเรียนแต่กลายเป็นว่าโดนเต็มๆคือมนุษย์เราทุกคนมันจะมีโดยเฉพาะ7 ขวบ 10 ขวบเป็นช่วงสำคัญมากๆคำว่ามีปมไม่ใช่ว่าพ่อต้องตบแม่ตีโดนทำร้ายไม่ใช่ปมหมายความว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราตีความพ่อแม่ของเราผิดจากความกลัวบางอย่างเพราะเด็ก7 ขวบแรกสมองผิดชอบชั่วดียังไม่ถูกสร้างฉะนั้นเขาจะใช้สมองของความกลัวเป็นสัญชาตญาณในการขับเคลื่อนทีนี้อะไรที่ทำให้เขารู้สึกอันตรายเช่นความไม่แน่นอนความเจ็บปวดความอับอายสิ่งเหล่านี้จะถูกสอนจิตเลยว่าอย่าทำอีกถ้าเธอทำอีกเธอจะเจ็บปวดแบบนี้ตอนที่ ครูไปทำมันมีการสะกดจิตบำบัด เขาให้เราทำยังไง ครูเงาะเขาให้เราเหมือนนั่งสมาธิแล้ว ให้จิตของเราไปอยู่ในคลื่นที่ชื่อว่าอัลฟาคลื่นนี้ ถ้าเด็กเรียนเก่ง นั่งตั้งใจเรียนมันก็เข้าคลื่นนี้ได้เราจะมีสติรู้ตัวทุกอย่างนิ่งสงบพอจิตมันสงบมันจะเปิดจิตใต้สำนึกสิ่งที่มันเคยเก็บเคยซ่อนไว้มันจะไม่มีทางเอาออกได้เลยถ้าจิตเราไม่สงบแต่พอจิตเราสงบปุ๊บมันจะถูกฟุ้งและดันขึ้นมาปรากฏว่าครูไปเรียนเพื่อจะไปสอนคนอื่นฉันคิดว่าไม่มีหรอกฉันไม่มีปมครอบครัวฉันอบอุ่นตอนนั้นครูอยู่ในท่านั่งด้วยครูเรียนที่อเมริกาเขาบอกให้เรานึกถึงเรื่องที่เรามีก่อนในการใช้ชีวิต คือไม่กล้ารักไม่กล้าเป็นที่รักรู้สึกว่าลึกๆเราดีไม่พอซึ่งทุกคนจะมีความรู้สึกนี้อยู่ในตัวเองปรากฏว่ามันโชว์ภาพหนึ่งเป็นภาพที่ครูนั่งบนตักแม่แล้วพ่อขับรถอยู่พ่อครูกินเหล้าตั้งแต่ครูเกิดมาเนื่องจากพี่สาวครูตายก่อนที่ครูจะเกิดด้วยอุบัติเหตุแล้วพ่อเสียใจมากครูโตมากับการได้ยินมาตลอดว่าพ่อเขาเสียใจที่พี่น้องเสียพี่น้องเขาน่ารักมากเลยนะไม่เหมือนเราเลยแต่เขาจะพูดทีเล่นทีจริงเราก็ไม่ได้คิดว่า เราเป็นปมด้วยนะพี่สาวครูตายก่อนครูเกิดครูก็ยิ่งไม่รู้สึกเป็นปมอะไรเขาบอกพี่น้องเขาเรียบร้อยเรา เถียงคำไม่ตกฟากปรากฏว่าครูเห็นภาพครูนั่งบนตักแม่แล้ว หันไปพูดกับพ่อตอน5 ขวบซึ่งภาพนี้มันลืมไปแล้วแต่อยู่ดีๆมันจำแบบชัดมากในจิตตอนนั้น